สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก่อนนะ ต้มไก่ ต้มไก่แต่เหิงเลย นานเปื่อยอีหลีโพด ก็เลยสิบ่ได้กินแล้วต้มไก่มื้อนี้นะ ต้มเป็นโตเลย สิหากินแนวอื่นแหละ มื้ออื่นเช้าพุ้นแหละสิได้กินมัน สิต้มไว้นี่แหละ ต้มมันเปื่อยๆ จั่งสิกิน ไก่พันธุ์นี่ตั้งหยาบเนาะ แม่หมอนสิบ่ซื้อจักเทื่อเด้อบาดนี้เด้อ โต 60,000 โตละ 100 บาท หากินแนวอื่นแล้วพี่น้องเอ้ย ขาบ่กินละไก่เนี่ย มาพี่น้องมากินข้าวนำแม่หมอน ถาต้มไก่บ่ไหว ก็เลยต้มเลือดงัว
เอาเก็บขึ้นนะ
ต้มแซ่บก่อนเลือดพี่น้อง นี่ก็ส้มผัก แจ่วปลาแดกเหมือนเดิม หุงข้าวเจ้า ข้าวใหม่ นางแอเอามาให้ หุงข้าวใหม่เพิ่น เพิ่นเกี่ยวข้าว เขาให้ข้าวเพิ่นมากิน มากินข้าวแลงกันเด้อ <laughs> อ่ะ สบายดีพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ
สบายดีพี่น้อง มากินข้าวปลา มาปลามอนอีก
แล้วก็จะว่าอีสังเนี่ย ป้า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 
<laughs> มากินข้าวนำปลามอนอีกมื้อนี้
โอ้ย ตั้งใจว่าทีดีกว่า ป้าป้าป้า ตายละ บ่ฮู้ภาษาได้เด้อนั่นไหน มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆ มากันเด้อ ต้มแซ่บก่อนเลือด กินง่ายๆ
มากินข้าวนำปลามอนอีกมื้อนี้ก็ ตอนแลง
ถ้าต้มไก่ไว้ มื้อเช้าผู้ใดสิได้กินมันต้มไว้กลางคืนนี่แหละ ไก่อันนี้หยาบ ไก่พันธุ์นะ ไก่พันธุ์ไข่หยาบ แซ่บได้ ต้มอันนี้นะ นัวๆ ต้มกลาง ไปเอาจานมาให้แม่มึงอีกจานหนึ่งไป ตักใส่จาน มันเดี๋ยวมากินกับจาน เอาช้อนต่างหาก ตัก มาเถอะ นี่ จะเฮ็ดให้ เอา นี่ก็นี่ อันนี้เป็นช้อนกลางอันนี้ เออ แล้วบ่วงตัวนี้ตัก นางจ้อยเพิ่นกินก่อนแล้ว อยู่หลังกล้อง เบิ่งกล้องให้ป้าหมอน เพิ่นถ่าบ่ได้ เลยกินก่อน เอามาให้เอฟซีเห็นแหน่ มาสบายดีแหน่ นางเอกประจำบ้าน หน้าธาตุ
สบายดีพี่น้อง
<laughs>
นางใจคนเก่าคนเดิมเลยพี่น้องเอ้ย
นางจ้อยคนเดิม <laughs> ยังเหมือนเดิม บ่เปลี่ยนแปลง นึ่งข้าวบ่ใส่ข้าวซ้ำ บ่ใส่ติ๊บ อนุญาตเด้อพี่น้อง แม่หมอนนั่งยาก นั่งขัดสมาธิใส่โลดแค่นี้ <laughs> อยากสิเว้าแนวใดแม่หมอนนี่ก็เนาะ อยากหัว อยากหัวกับอยากฮ้ายท่อกัน พิมพ์ภาษาไทย ก็แม่หมอนพิมพ์ภาษาไทย จะไปเบิ่งมันมีตัวลาวบ่ล่ะอยู่หั่น บ่มีเด้ตัวลาว มีตัวลาวปนบ่อยู่หั่น บ่มี มีแต่ภาษาไทยทั้งนั้น กอไก่ ขอไข่ ภาษาไทยทั้งนั้น แม่หมอนเขียนนะ ยังว่าแม่หมอนเขียนตัวไทยบ่เป็นอีก <laughs> ออ่าง มอม้า ถืกเบิด หอหีบ ถืกเบิด แม่นบ่ บ่มีเด้อตัวลาวปนนะ บ่มี มีแต่ตัวไทย บ่ได้เถียง เว้าพื้น บ่แม่นเถียง เว้ามันมีแต่ภาษาไทยหมดที่แม่หมอนพิมพ์น่ะ บ่มีภาษาลาว มีบ่หอหีบมันหอลาวน่ะ มีบ่ บ่มีได้ ต่างกัน หอไทยกับหอลาวมันก็ต่างกัน มอก็คือกัน มอม้าก็ต่างกัน ออ่างก็ต่างกัน งองูก็ต่างกัน บ่คือกันนะ <coughs> บ่ได้เถียงดอก <coughs> เว้าตามพื้น ก็แม่หมอนพิมพ์มาตัวไทยหมดน่ะ มันบ่ได้มีตัวลาว <laughs> แม่นบ่ล่ะ มันเว้าถืกบ่ บ่ได้เถียงเด้อ ทุกอย่างที่พิมพ์คือเป็นตัวไทยทั้งนั้น แต่คำเว้า คำศัพท์คำเว้าเนี่ย มันจะถืกกับบ่ฮู้ เว้าแบบลาวๆ บ่ได้เว้าจ้าเว้าจ้า ฮ้ายสุยากพี่น้องเอ้ย ลูกหลานเอ้ย มากินข้าวนำแม่หมอนนี่ มา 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 แซ่บๆ นี่ เว้าเรื่องบ่เป็นเรื่อง กินข้าวแซ่บมา มากินนำกัน ฮ้ายบ่ดี ความฮ้ายบ่ดี อีหยังก็คือกันหมด โมโหนี่พาโตตกต่ำ เพิ่นว่า อิ่มได้ หยอกสาก อีหยังก็เพิ่นว่า หยอกสาก สากถืกหัว หยอกผัว ผัวนอนนำซับ แม่นบ่ล่ะ หยอกหมา หมากัดปาก เพิ่นว่า หยอกสาก สากถืกหัว หยอกผัว ผัวนอนนำซ้ำ ถูกต้องบ่ล่ะ แม่หมอนเว้า <laughs> เนาะ แม่นเด้นะ ฮักกันแพงกัน แต่สุซังสุฮ้ายสุยาก เฮาบ่ได้ฮู้จักกัน สร้างสัมพันธ์ไมตรี บ้านพี่เมืองน้อง ไปมาหาสู่ <laughs> นะ แม่หมอนเว้าถืกบ่ล่ะ ถึงจะคนละบ้าน คนละพ่อ คนละแม่กะ เป็นพี่เป็นน้องกันได้ ยิ่งกว่าพี่กว่าน้องอีก ความฮักนะ คนอื่นนะ บอกซื่อๆ แหละ ถ้าฮักกันเนาะ มันเว้าถืกบ่ล่ะ เนาะ ลูกเอ้ยหลานเอ้ย สุหายสุยาก ฮักกันแพงกันลูกเอ้ย เอ้า เว้าหลายยายห่าง <laughs> คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้อง ลาลูกลาหลานเด้อ ทุกคำคอมเมนต์ ขอบอกขอบใจ ทุกกำลังใจเนาะ โอเค บาย